ได้ ได้ ชอบชอบติดเศรษฐี มากกว่าเลยที่ว่าคุยกับน้องว่าถ้าสวย
ลูกสุดท้ายอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่นกมองไปเห็นไหมตรงโคนสีขาวๆ
อ่า ไง
ใช่
บางทีมันอยู่กับเขียวเยอะไง
ยีนยีน
ลง
ปรีอ่ะ
ดีปีก็สวย ใช่เขาไปขายเจียนตึ้งอ่ะ
พวกร้านอาหารป่า
ใช่เออนั่นเขาก็ใช้ใช่ขายเป็นพวกพวกเนื้อพวกอะไรอย่างงี้ไงเนื้อผัดพีปีพวกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้
เขาเขาก็ไอ้นี่กันอยู่ อ๋อปีบ
ใช่แม่คันเนี้ย มันมีดอกแล้วเหมือนเม็ด
อันนี้ปีบเหรอ
ใช่ปีบทอง
อ๋อ ดอกสีอะไรอ่ะ
ดอกจะเป็นดอกเหมือนดอกสีดอกจานเลยสีออกส้ม
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่เคยเห็นเลย
ๆแต่ทีเนี้ย แม่มันอะดอกมันร่วงแล้วมันปลิวมาคราวเนี้ย
อ่า อ่า
การก็เลยไม่ตัด
จะสวยนะ
มันเหมือนมันมาแทรก
ฟอร์มดีอยู่
มันเหมือนมันมาแทรกกับไอ้นี่
โอ้
ไอ้นี่ก็ยังมาจากไหนไม่รู้เลยงง ปลูก อันเนี้ยซื้อมาจากโครงอะโครงการหลวง
มันงอกเองพี่นก
เออแต่ใบมันจะใหญ่กว่าปีบธรรมดานะ
ใช่ใช่ถ้าปีบปีบดอกขาวอ่ะมันจะเป็นใบแบบนี้
อ่า ใบเล็กๆไง
อย่าเพิ่งถอย
กล้วยก็เต็มเลยนะขยันนะ
หมอนล่าสุดเก็บไปเป็นตะกร้า
เพื่อน
ก็เลยปลูกหมอนตุรกีเนี่ย
อืม
ค้ำ
มันหวานมาก
เกิดเองมะขามเปียกก็เลยปล่อย
พี่นกแต่มันจะเป็นหน้าหน้า
ปลูกเอาไว้ให้นกมากินนะนั่นน่ะ
เอหม่อนน่ะนกบินมาทุกวันพี่นกมันมากิน
ใช่ ก็ลูกค้าพี่ก็เคยบอกว่าพี่นกมีไม้อะไรเป็นไม้ช้อนทองอะไรพวกนั้นอ่ะเขาบอกว่าจะมีนี่ไอ้นี่ปลูกเพื่อ
ก็เนี่ยเดี๋ยวการก็จะหาพวก
ให้กิน
เดี๋ยวจะหาพวกมะละกอฮอลแลนด์ก็มะละกอเอาไว้แบบเก็บเก็บแบบได้
เออ ดีนะ เออเดี๋ยวนี้ไอ้เนี่ยรู้ป่ะขายดีแล้วขายได้ราคานะคืออะไรรู้ป่ะ
ไอ้เนี่ยขยับรถใส่ก็
แขก
เนี่ยโคนมันก็เลยใหญ่
ดีอ่ะเพราะว่า
ออกมึงอะเออได้ได้ยินไหมล่ะได้ยินดิ
ทำไมเธอไม่ตะกายมันไว้เมื่อกี้นี้ล่ะ
ตะกายอะไรเมื่อกี้ก็
ได้ได้ได้
ยากเอายาก
เธอไหมเธอไหมเธอไหม
ต้นนี้คือฟอร์มใหญ่เลยนะ
เธอเราเธอเรา มาพอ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 แทนมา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 
เออมันไม่ทำ
แทนมา
เคยได้กินข้าวผมผัด ยามันก็โตไวเกิน
ลองว่า
เดี๋ยวเปล่า อ่ะน้องเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะน้อง ขยับมาทางมือฟังฝั่งนี้หน่อยเบน
โอ้ขยับเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม
ไม่ต้องมารู้เดี๋ยว
อาทิตย์ละ step อาทิตย์ละ step
เดี๋ยวขยับเยอะเลย เดินเดินมาก่อน เดินหน้า